ใส่สุดมงให้นายกิ้งก่อน ได้สุดมงแล้วยังสุดยาวยังบ่ทันใดเนาะ เอาเมื่อกี้ใส่เพชรเนาะ ใส่เสื้อขาวก่อน ใส่เสื้อขาวซะก่อน ใส่เสื้อซับในก่อนแล้วจังใส่เสื้อซับนอก ว้าว Beautiful. โอ้ สวยมากๆ เลย ประดับ คือหมดมาแล้วบ่ คือจัง เครื่องประดับ คนเขารู้กันหมดแล้วว่าเราเป็นอะไร ไม่จริง ยังบ่แล้ว ถ้าเป็นเงินแท้นี่หลายหมื่นเด้นี่ ใส่สุดมงให้นายกิ้งก่อน ได้สุดมงแล้วยังสุดยาวยังบ่ทันใดเนาะ มันแพงพุ่นละ
กำลังใหญ่
ถ้าใหญ่ก็จังใส่บาดเดียวสู้บาดเดียว สุดมุ้งนี่ยังว่าใครแน่มันเถิก สุดอยู่เมียน แพงนะราคาแพงนะ
เสื้อขาวเนี่ยโอ้ใส่เสื้อ
เออใส่เสื้อขาวคนแม่
เก๋ก่อนอย่าฝาถ่ายนะ ตากงเฮาอย่าฝาถ่ายนะ
เอาเมื่อกี้นี่ใส่เพชรเนาะใส่เสื้อขาวก่อน ใส่เสื้อขาวซะก่อนใส่เสื้อซับในก่อนแล้วจังใส่เสื้อซับนอก พุ่นมองพุ่นนั่น <laughs> น้องนาร่ากำลังแต่งสวย กับน้องเหมยกิ้ง
ทุกวันนี้แทบจะเป็นแม่คุณแล้วฉันอะแทบจะเป็นแม่คุณแล้ว บ่แม่ ฉันแทบจะเป็นแม่คุณแล้วเอ้า เออเดี๋ยวนี้
จับเสื้อยัดเข้าในแขนได้ไหม
นี่
ได้ยินไหม กับปานพายหุ่มป้ากับน้องอันสุดแค่เจ้าหัน
นี่ ใส่กระดุมก้อนคอยแปลงเนาะ
งาม
นี่เกือบ
งามมา กว่าน้ำมันแต่เขาก่อนนะนี่หมาจะไม่กว่า
แป๊บนึง มันบ่มีแต่ว่าเฮาสิดึงกลับหลังนะ โอ้
ใส่
ทองใหญ่โพดนี่ใส่บ่ได้ ทองใหญ่โพดใส่บ่ได้แล้วนี่
อันมันงามไปให้แม่เบิ่งเด้อ
เอ้า
ใส่กระโปรงเข้าไปบัดนี้
ไปใส่ไป
ใส่เองกระโปรงนะใส่เอง
งามเด้
จะใส่เองกระโปรงนี่นะ
บ่อยากได้แน่
เออตีนยังบ่ทันแห้งซะ
ตัวเองเปล่าให้มันใส่เด้ เบิ่ง อู้กระโปรงน้อยแล้วในกิ้งตุยพูแล้วทองบังใหญ่
เอาเข้าในเตะบ่แม่นติเข้าในเสื้อเหรอ
เอาเข้าในกับเพิ่นดึงขึ้นเนาะมา
บ่ได้เต้น
กระโปรงเข้าในเสื้อติเสื้ออยู่นอกติก็ลำกองว่าแม่นติ เด้มาปิ้นมา อู้กระโปรงน้อยพูแล้วในกิ้งนี่
เออแต่ก็หวานตัวจังโหเต
มา
มันเล่นกับตุยตุยมา ลงบ่ได้แล้ว
มันเริ่มตุ้ยแล้วเด้ตอนซื้อบ่ได้ตุ้ยป่านนี้เด้ เป็นหมูแล้วนี่
แม่จอยๆเด้หมูจอยๆเนี่ยหมูน้อยเนี่ย
หมูน้อยแล้วนี่ ดึงลงอีกดึงลงอีกแจนี่นั่นละแปลงมันตรงๆ
มึงดูคนหัดเลย
คนกันใหญ่
บ่ได้ใส่โดดเด้มันหัวมันอันนั้นมันยังยืดเอ้ยยังตึงอยู่
ดึงลงหน่อยหนึ่งทรงออกมาแล้วนะ
มดน่ะมันทับ
คัดแล้วลงบันไดแล้ว
มดมันทับมัน
มัดทางหน้า
ม่วงครับบ่ฟ้าใส่มาจังใส่อันนี้ก็บ่ฟ้าใส่
บ่มีอันทางล่างอันนี้
เอออันนี้ใส่ทางน้ำมา เบิ้ง
อันนั้นได้สามารถยังซะ
ยืนซื่อๆยืนซื่อๆอันนั้นถ้ามัด
เออเอาแต่ว่ามัดตัวนี้ก่อนเนาะ
ยืนซื่อๆไหมเอ้ยจึงสิหุงว่ามันซื่อทางหน้าหรือบ่ซื่ออะ นาลามัดดู
ที่เส้นจุ๋ยขิงอะขิงสุดนะ
เปล่าว่าหยัง
ซื้อให้อันนี้นะ
อืม
เปล่าว่าหยัง เปล่าว่าจุ้ยเตะไหนที่
อาจจะเอาสีม่วงสีออกแหล่ๆนะ มันลายอันนั้นนะลายสีนะแต่ว่ามันบ่มีเขาบ่ตัดให้
เจ้างาม
ก็เลยได้สีนี้
ไหนกิ้งไม่เงินเสร็จได้สุดงามงามแล้วน่ะไม่ได้ใส่ให้ไม่ได้ใส่ให้ ว่าไหม มันให้ใส่ให้ ชุดงามค่ะ
ไอ้เพื่อน
แม่นน่ะเนาะ
ดีใจบ่
แม่นบอก
ได้แล้ว เดี๋ยวจะบ่ฟ้าใส่อันนั้นนะไปก่อน
ไปถ่ายคลิปยางไปทางน่ะ
ไปแบบนี้ล่ะ
บ่แม่นนะ เอ้า เออดิ มา
เย็นเนี่ยตอนเย็น
ทึกแล้ว นาลาใส่มึงดู
โอ้โอ้โอ้ได้ของงาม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 แน่
ก็เจ้าก็สิแนมเบิ่งน่ะเนาะใส่สุดม่วงไปนี่เนาะ
ไปบ้านบ่ได้นุ่ง
ไปบ้านห้วยแกงนี่เนาะ
หน่อย
ลองมึงดู
งามงาม
ม่วงน้อยมาแต่ซ้ายอันนี้ เอาว่า
นี่
บ่ครับนี่ผู้ดีม่วงยังใส่ได้อยู่
มาแต่บ้านสาง
นี่งามแล้วนี่เห็นเด้ ใส่สุดม่วงเข้าไป
ไปยืนเต้นลำวงอยู่พุ่นมึงดูเต้นอะไรเต้นลำวงมึงดู เต้นลำวงมึงดู
เต็งเงงเต็งเงงมึงดู
เต้นเกมมึงดู
เต็ง
Thank you, thank you, thank you, thank you.
เอาไปดูเต้นเกมมาดู
Thank you, thank you.
เต้นแห้งๆคือมื้อนั้นเนาะ
เฮ็ดแอลได้แม่เจ้าก็ได้เฮ็ดแอลมันเฮ็ดแอลครับแม่
เด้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 
Thank you, thank you.
เออนั่นน่ะแหละ
น้องอาเซงอายเลย
ทรงอ้องหมดทรงยาวโพด
อายน้อง ในกิ้งเลย ในกิ้งยัง
ทรงยาวโพด
โอเคฟ้าไปฟ้ามาจนมันสิฮ้อนเนาะ
เอาอีเนี่ยมากินไปนำเลย
ว้าว
ว้าว
คือมาเท่เลยสุดน้องอาเซียนเสื้อแขนขาดแขนขาด
Beautiful.
โอ้ อันนี้เอาส่งไหนคือโบแกะอ๋อ
บ่เก๋เลยเละน้องไหมล่ะ
นุ่งซ้อนเลย
โอเคนี่ ของน้องอาเซียนเด็กเป็นกระโปรงหรือเป็นโซ่ เป็นโซ่คือกันบอกโอ้
กระโปรงก็ได้น้องโซ่ก็ได้
น้องอาเซียนนี่ต้องได้แกส่งบ่แกนี่บ่โซ่ค่าเลย นี่
เข้าไปแก้นี่ เข้าไปในนี่ เข้าไปห้องนี้ ปอเริ่มมามาบเลย เริ่มประดับ เรียบร้อยละ
เบิ้งเออนี่แหละส้มคาดนะ
โซกาเลยเนาะ
ส้มคาดเป็นอันนี้แหละ ส้มคาดเนาะ นี่ เขาเห็นคือบ่เป็นส้มคาดน้องไม่กิ้งว่าเออในกิ้งบอกว่าบ่เป็นส้มคาดเขาเห็นว่าแบบ สุดโมงย่างนี่น้องอันเซ็น โอ้โหยาวมาซื้อเลย พ่อน้องนาราเดสุดโมงย่าง
มงเข้าเลย
มงข้าว โอ้มงข้าวเขาแต่งแบบนี้บ่ นี่
มุงขาวมุงเหลืองมุงด
ของน้องเซ็นสุดมงดำดิ
แดง
ำมุงแดง
มงแดงว่ะมงแดง สุดมงดำดิ
เอาหาเราจะสมองกัน แต่ว่า เดี๋ยวเจ้า เจ้าหอ
ก็ตัวนี้เป็นหัวยืดเนาะ ทรง
ทันสมัยขึ้นมาได้หนึ่งของน้องนาราแม่นแบบแต่สมัยแต่เก่าเนาะเห็นแบบนั้นเนาะ
อันนี้แม่
เอาแม่เป็นคนหยิบให้บอก โอ้โหซุกแม่หยิบให้ นี่
อาหาร
แม่บอกสิ เขาเสร็จเลยเนาะนี่ เพื่อนพวกแม่คือกันหมดเลย ของน้องลาล่านี่เองเป็นเซ็ตคือกันเหรอ อันเป็นว่าตรงนี้แม่หยิบให้เนาะ ก็เลยว่าแม่เป็นเซ็ตแต่ว่า อันนี้กับเสื้อนี่ก็เป็นเซ็ตเดียวกันเนาะ คือกระโปรงเป็นที่ย่างที่เข้าบ่
มือกิ่งก็กำลังใส่ ถ้าใส่กระโปรงต้องใส่อันนี้ บาดำนี่เนาะ ถ้าใส่กระโปรงต้องใส่อันนี้ แต่ว่าของน้องอาเซนกับน้องลาล่าเป็นส้ม
ได้บ่ แล้วเอา
จักแล้ว
ครบหมดแล้วบ่หรือยัง ยังเครื่องประดับ
โอ้โห อันนี้มันใหญ่เนาะ จัดไป
เชียร์เนี่ย เชียร์นะ
ต้องมาล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยแล้ว
มัดให้น้องอาเซกเนี่ย
มัดเองพี่
มันคือ
บ่แม่นมัด
อ่ะผู้บ่าวส่งน้ำบ่แน่เบิ่งบ่เมื่อกี้นี่
เบอร์ เห็น
ผู้บ่าวส่งน้ำมาเมื่อกี้นี่
บ่แม่นเอาทางล่างไปละมั้ง เออบ่แม่นเนาะมันคือเก่าเนาะ
เรียบร้อยแล้วอันนี้ของน้องนาล่า
ไอ้เพิ่น
หึ
ได้อยู่บ่
โอ้ ดอกไม้อัน เจ้าภาพเมื่อนั้นเดี๋ยวเนาะ
ได้แล้ว
งามบ่
เออได้แล้ว
อ่ะเนี่ยอันนี้มาเป็นที่
ยืนซื่อๆ หนูสิ่งน่ารักงามบ่ โอ้บ่ได้บ่ได้ติดติดนั่นเอาไว้บ้านเราไปถ่ายอยู่ทางพุ่นเนาะ
คนเขารู้กันหมดแล้วว่าเราเป็นอะไรกัน
ไป โอ้ย
อ้าว
ป้า ต้องมันได้เลยกิ้งเรียบร้อย
ย่างบ่เบิ่ง
ไปทางใด
ไม่จริงยังบ่แล้ว
แต่ก่อน
ผมจริงเป็นชุดสีฟ้าเนาะ ฟ้าดำของเขา เอาเส้นกันมาลาเป็นฟ้าแดงเป็นดำแดง
ถ้าลงไปกิ้งก่อนลงไปกิ้งอยู่หมดแล้ว
ไปที่แดง
เอาไปกิ้งก็จะมีส้มแต่ไปกิ้งใส่ส้ม
บ่ได้เอามา
ຂອງໄມ້ກິ່ງຫຼາຍเนาะ มันหนัก เอาหลายมันหนักนายกิ่งเลย นี่ของนายกิ่งบ่ต้องเอาหลายดอก เอาหลายมันหนักคอเนาะนายกิ่งเนาะ
เอาไล่จะเล่นมันออก
มันมัดกันเบิด
ได้ละ
มันเป็นได้ยังไง
เด้ ได้แล้วบัดนี้
มันบิดกันหมดเลย
ใส่ไปเกาะตัวใดเมื่อกี้ ถ้าเป็นเงินแท้นี่หลายหมื่นเด้นี่ หลายพัน
คืออันนั้นหั่นเด้ ผ้าเจียอันเดียว ตอนเฮาไปถ่ายพรีเวดดิ้งหั่นเด้ อัน
เงินทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้ มันหนัก
170,000 อันนั้น
ชุดเดียวอะ
บ่แม่นชุด อันมีแต่ผ้าเจีย ห้อยใส่หลังข้อยหั่นน่ะ 170,000 อันนั้น
ผ้าเจียอย่างเดียว 170,000 บาท โอ้โห ชุดอิวเมียนแพงอีหลี ชุดม้งนี่ยังบ่แพงปานใด
ນີ້ນະ ມັນໝຸນມາໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມາຮອດນີ້ແລ້ວມັນເປັນແບບນີ້ໝົດເລີຍ.
ແມ່ເພິ່ນປ່ອຍເພິ່ນ.
ເບິ່ງແມ່ກິ່ງ ລອງແບບນີ້ດູ ນີ້ ໄດ້ແລ້ວເດ ນີ້ ເດ
ໃສ່ເຂົ້າໄປບາດນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ ຍັງໂຕນີ້ ມັນຄ້ອງກັນນະ ນະ.
ມັນຂາດໂອ
ອັນນີ້ມັນຫຍັງນີ້
ແລ້ວຄໍມັນຕົກໂອ ຄໍມັນ
ເຈົ້າມັດໄວ້
ຄໍແບບນີ້
ໄດ້ແລ້ວ ເມື່ອກີ້ໃສ່ແບບນີ້ເລີຍແຫຼະ. ມັນຂາດຕອນໃດສັກເມື່ອກີ້?
ຕອນດອກຟ້າ.
ໂອເຄ.
ໄປ ເອົາໝວກໃສ່ແລ້ວ ໄປ ເອົາໂທລະສັບໄປເດ້. ໄປ.
สวยงามมากเลย
ເອົາໄປເຮັດອັນທ່າເຕັ້ນອັນນີ້ນະ.
ທອງປອມ <laughs> ນຳເລີຍ. ໄດ້ຍິນບໍ່ ຜູ້ບ່າວບີບແກໃສ່ເມື່ອກີ້ນີ້?